สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะนำทุกคนไปสู่บทเรียนเรื่องของการขนส่งไม้นะคะ หากเราพูดถึงเรื่องของการส่งไม้เนี่ย เราสามารถจำแนกออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือ primary transportation กับ secondary transportation นะคะ primary transportation เนี่ย บางครั้งเราเรียกว่าเป็นการขนส่งระยะใกล้นะคะ ก็คือเป็นการขนส่งไม้ภายในพื้นที่สวนป่าด้วยกันเองหมายถึงว่าการนำไม้ที่ตัดแล้วนะคะ ออกจากพื้นที่ทำไม้ มารวมกองกันไว้ที่บริเวณหมอนไม้หรือว่าจุดรวมกองนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะรอการตัดทอนเป็นท่อนสั้น การรวมกอง การจำหน่ายนะคะ เมื่อจำหน่ายเสร็จนะคะ ไม้ก็จะถูกส่งต่อไปยังโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งในขั้นตอนนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น secondary transportation หรือว่าเป็นการขนส่งระยะไกลนะคะซึ่งการขนส่งระยะไกลเนี่ยอาจจะไกลถึง หนึ่งร้อย กิโล หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หมายถึงการขั้นตอนหลังจากซื้อขายแล้ว ไม้ถูกนำออกจากสวนป่า เพื่อส่งไปยังโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าจุดที่มีการใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ เราจะโฟกัสที่ secondary transportation นะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถจำแนกออกได้เนี่ย มันจะจำแนกออกเป็นประเภทตามลักษณะการขนส่งนะคะอันที่หนึ่งก็คือการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือว่าด้วยบนถนนนะคะ อย่างที่สองคือการขนส่งด้วยระบบรางค่ะ อันที่สามเป็นการขนส่งทางน้ำนะคะ แต่จะอาศัยการล่องซุงล่องแพ โดยไม้เนี่ยจะเคลื่อนที่อย่างอิสระนะคะ และสุดท้ายค่ะเป็นการขนส่งทางน้ำเช่นกันนะคะ แต่จะมีขอบในขอบเขตในการขนส่งที่ค่อนข้างมิดชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพขนานยนต์หรือว่า เอ่อ เรือบรรทุกสินค้านะคะ กราฟนี้นะคะจะเป็นวิวัฒนาการหรือว่าแนวโน้มของการขนส่งไม้ในทวีปยุโรปนะคะ โดยเฉพาะประเทศฟินแลนด์เนาะ ในอดีตนะคะ เราจะเห็นว่าประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย ยุคนั้นเป็นยุคที่ การล่องซุงล่องแพเนี่ยเฟื่องฟูมาก ใช้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งไม้ทั้งหมดนะคะ ในขณะเดียวกันช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการขนส่งด้วยระบบรางหรือว่ารถไฟนะคะ แล้วก็เริ่มมีการใช้รถบรรทุกแต่ยังมีสัดส่วนที่น้อยมากนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนาะประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเราจะเห็นว่าอัตราการล่องซุงล่องแพเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่การขนส่งทางรถบรรทุกเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น จนในปัจจุบันนะคะ สัดส่วนมันกลับกัน กลายเป็นว่าการขนส่งด้วยรถบรรทุกเนี่ยได้รับความนิยมนะคะ ประมาณ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การล่องซุงล่องแพเนี่ยแทบจะหายไปแล้วแต่ก็ยังคงมีอยู่นะคะแต่ว่าในปริมาณที่น้อยมากๆเลยเนาะแต่ในส่วนของการขนส่งด้วยระบบรางเนี่ยก็ยังคงอยู่นะคะในระดับที่ค่อนข้าง stable เลยก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทีนี้เราไล่ดูไปแต่ละการขนส่งแต่ละรูปแบบเนาะเราไปดูอย่างแรกก่อนเลยก็คือการขนส่งด้วยรถบรรทุกนะคะ รถบรรทุกที่เห็นอยู่ในภาพนี้เป็นรถบรรทุกของทางฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่ในภาพนี้นะคะจะมีหลากหลายเลยมีของฟินแลนด์ก็มีนะคะนิวซีแลนด์ก็มีอเมริกาก็มีนะคะทางภาพบนเนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุกที่ขนาด มีการเคลื่อน ของตัวพ่วงเนี่ยได้อย่างอิสระจะยืดออกยาวตามขนาดไม้นะคะยาวก็ได้หรือหดให้สั้นลงก็ได้ขึ้นอยู่กับไม้ของเราสั้นยาวแค่ไหนนะคะ ถ้าเราสังเกตนะกระบะในต่างประเทศนะคะรถบรรทุกเนี่ยจะเป็นกระบะแบบเปลือยนะคะ สามารถ ยกไม้ขึ้นลงได้อย่างอิสระยกไม้ได้อย่างไรเราจะเห็นภาพตรงกลางด้านล่างนะคะมันจะมีอุปกรณ์ที่ใช้โหลดไม้ขึ้นและลงเนี่ยที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างมากแต่ถ้าเป็นบ้านเราเนาะก็จะเป็นรถกระบะที่มีขอบปิดมิดชิดนะคะลักษณะของกระบะก็จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นกระบะของต่างประเทศแบบนี้มันจะขนส่งไม้ได้แบบขาเดียวก็คือขาไปหรือขากลับนะคะแต่อีกขาเนี่ยก็จะขนส่งสินค้าอย่างอื่นไม่ได้เลยนะก็จะทำให้เป็นข้อเสียเปรียบนะคะแต่ในขณะที่รถบรรทุกบ้านเราเนาะขนไม้ไปนะคะอาจจะส่งหินปูนทรายอะไรกลับมาก็ได้อันนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้สองทางนะคะขึ้นอยู่กับการออกแบบดีไซน์นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็น งานวิจัยแล้วก็พัฒนาในทางสแกนดิเนเวียนนะคะแถบ ประเทศสวีเดนเนาะเขามีการพัฒนาปกติเนี่ยเราจะเห็นรถบรรทุกอย่างมากก็สองพ่วงใช่ไหมคะหัวท้ายแต่ทางสวีเดนเนี่ยขยายไปจนถึงสี่พ่วงด้วยกันกึ่งกึ่งรถไฟแล้วเนาะน้ำหนักบรรทุกก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตันนะคะได้เกือบสองเท่าของรถบรรทุกทั่วไป แต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือว่าจำเป็นจะต้องใช้คนขับที่มีทักษะค่อนข้างสูงนะคะและจะวิ่งได้บนถนนที่มีความสามารถในการรองรับน้ำหนักได้ดีเป็นพิเศษเพียงไม่กี่เส้นทางเท่านั้นเองนะคะ นี้ในภาพรวมนะคะภาพรวมของการขนส่งไม้โดยรถบรรทุกเนี่ยมันก็จะมี ข้อดีก็คือว่ามีความยืดหยุ่นนะคะยืดหยุ่นในที่นี้หมายถึงเช่นกรณีรถรถบรรทุกบ้านเราเนาะที่สามารถขนส่งสินค้าได้หลากหลายประเภทนะคะในแง่ของการลงทุนถือว่าต้นทุนไม่ได้สูงมากนักนะคะสามารถที่จะซื้อได้สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุนเยอะมากหรือมหาศาลนะคะ ต่อมาสามารถทำความเร็วได้นะคะทำความเร็วสามารถกำหนดโทรแจ้งลูกค้าได้เลยว่าอีกหนึ่งชั่วโมงรถจะไปถึงสถานีปลายทางนะคะสามารถควบคุมความเร็วในการขึ้นไม้แล้วก็ลงไม้ได้ด้วยอันนี้คือข้อดีของมันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันเนาะข้อเสียก็คือว่าขนาดที่บรรทุกไม้ได้นะคะจะมีค่อนข้างจำกัด ถ้าเป็นบ้านเราก็ได้ไม่เกิน ยี่สิบ ตัน สามสิบ ตันเนาะ ถ้าเป็นต่างประเทศก็อาจจะมีมากขึ้นกว่านั้นนะคะ การใช้รถนะคะก็จะก่อให้เกิดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สร้างมลภาวะให้กับ เอ่อ อากาศ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีวิวัฒนาการในการพัฒนาแล้วนะคะ เครื่องจักรกลป่าไม้หรือว่ารถบรรทุกไม้เองเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่ไปในเรื่องของการเป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะคะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้อาจจะได้เห็นเป็นรถพลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ การขนส่งแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการขนส่งระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากเนาะ มันก็จะขนส่งภายในประเทศด้วยกันเองนะคะ น้อยเคสมากๆที่จะเห็นขนส่งในระหว่างประเทศนะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศนะคะ การขนส่งแบบนี้นะคะ จะเป็นการขนส่งที่มีความสุ่มเสี่ยงมากกว่าการขนส่งประเภทอื่นๆ ก็คือสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการขนส่งทางน้ำหรือทางรางเนาะ อันนี้เป็นภาพจากประเทศไทยเองนะคะ ขนไม้ขึ้นรถเรียบร้อยและกำลังจะออกไปส่งโรงงาน โรงงานนะคะ ออกยังไม่ทันพ้นแปลงเลยค่ะ ล้มแล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องนึกถึงว่าถ้าไปล้มแบบนี้บนกลางถนนนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเยอะขนาดไหนเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการขนส่งด้วยระบบรางนะคะ การขนส่งด้วยระบบรางเนี่ย ประเทศไทยเคยมีในอดีตนะคะ เราขนส่งไม้จากเด่นชัยจังหวัดแพร่เนาะ จากเชียงใหม่ลงมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลดน้อยหายไปแล้วด้วยข้อจำกัดบางประการนะคะ ในการขนส่งด้วยระบบรางเนี่ยยังเห็นในหลายๆประเทศนะคะ นิวซีแลนด์ยังมีอยู่ ยุโรปยังมีนะคะ สหรัฐอเมริกายังมีให้เห็นนะคะ ข้อดีของมันก็คือว่า เมื่อมันเป็นรถไฟอะค่ะ เราสามารถต่อโบกี้ไปได้เรื่อยๆ เยอะปริมาณเยอะ เพราะฉะนั้นการขนส่งแต่ละครั้งเนี่ยมันสามารถขนส่งได้ได้ครั้งละมากๆนะคะ และเมื่อนำมาหารเป็นค่าใช้จ่ายต่อหน่วยแล้วเนี่ยต้นทุนมันก็จะค่อนข้างต่ำนะคะ การขนส่งแบบนี้เนี่ยด้วยระบบรางเหมาะสำหรับการขนส่งระยะทางไกลนะคะ อย่างเช่นในยุโรปเนี่ยจะมีการขนส่งไม้ข้ามประเทศกันเลย เช่นจากเยอรมันข้ามไปฝรั่งเศสนะคะ จากอิตาลีข้ามไปประเทศอื่นๆนะ ไปออสเตรียไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ การขนส่งด้วยระบบรางเนี่ยค่ะ สามารถขนส่งได้ครั้งละมากๆจำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นการขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีการปลดปล่อย มีการปลดปล่อยแต่ว่าปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าการขนส่งรูปแบบอื่นนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะคะ ข้อเสียก็คือว่าการขนส่งแต่ละครั้งเนี่ยจะค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะคะ ความเร็วอาจจะสู้รถบรรทุกไม่ได้นะ แล้วก็เรื่องของ การนำไม้จากป่ามาสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็จากสถานีรถไฟเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม ขั้นตอนตรงนี้เรายังจำเป็นจะต้องใช้รถบรรทุกในการผ่องถ่ายสินค้ามานะคะ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายก่อนและหลังนะคะ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้เสียเวลาด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ประเทศไทยเนี่ยการขนส่งไม้ด้วยระบบรางเนี่ยค่อยๆลดน้อยถอยลงนะคะ ต่อมาค่ะไปดูเรื่องของการขนส่งแบบการล่องซุงล่องแพบ้างนะคะ เทคนิคเนี่ยก็จะมีประมาณ สองถึงสาม แบบด้วยกันเนาะ แล้วแต่ว่าขนาดของลำน้ำของเราเนี่ยมีความลึกตื้นแคบกว้างขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องเลือกเทคนิคการล่องแพล่องซุงที่เหมาะสมนะคะ ข้อดีของการล่องแพล่องซุงเนี่ยแน่นอนเลยว่าราคาถูกมากๆนะคะ ถูกมากเลย แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนอกจากแรงงานคน หรือบางครั้งอาจจะมีการใช้เรือลากจูงบ้างเพื่อช่วยบังคับทิศทางนะคะ การขนส่งประเภทนี้เนี่ยสามารถขนส่งได้ครั้งละเยอะๆนะคะ แต่มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะในการเดินทางนะคะ อัตราการใช้พลังงานก็จะจะน้อยน้อยมากเลย แต่มันก็จะมีข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือว่าการขนส่งแบบนี้จำเป็นต้องอาศัยฤดูกาลที่เหมาะสม นั่นก็คือฤดูฝนหรือว่าฤดูน้ำหลากเท่านั้นนะคะ ถ้าแม่น้ำตื้นเขินการขนส่งรูปแบบนี้ก็จะใช้การไม่ได้นะ การขนส่งแบบนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกับระบบรางเลยค่ะ คือเราจะต้องนำไม้จากป่ามายังบริเวณริมน้ำก่อนนะคะ แล้วก็นำไม้ลงน้ำจากนั้นค่อยเคลื่อนที่ผ่านน้ำมา ก็จะเสียขั้นตอนนะคะ ในเรื่องของการขนส่งไม้มาในตอนแรกนะคะ เป็นการขนส่งที่ จะต้องใช้กับชนิดไม้ได้บางชนิดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม้ทุกชนิดสามารถลอยน้ำได้เนาะ จะต้องเป็นไม้ชนิดที่ลอยน้ำได้เท่านั้นนะคะ ถึงจะขนส่งด้วยรูปแบบนี้ได้ การขนส่งรูปแบบนี้ก็มีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คืออาจจะเกิดการหลุดเสียหายนะคะ หมายถึงว่าไม้เนี่ยหายไประหว่างทางเนาะ ระหว่างล่องซุงมาอาจจะมีบางท่อนนะคะ จมหายไประหว่างนั้น หรือว่าเกิดความเสียหายระหว่างทางได้นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการขนส่งด้วยระบบน้ำก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่ไม้แช่น้ำอยู่เนี่ย มันจะเป็นการรักษาคุณภาพและความสดของเนื้อไม้ได้ทางหนึ่งนะคะ ซึ่งโรงงานแปรรูปเนี่ยชอบเลยการแปรรูปไม้จะทำได้ง่ายนะคะ พวกของเชื้อราโรคแมลงก็จะเข้าทำลายเนื้อไม้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันถูกน้ำแช่อยู่ในน้ำเนาะ ต่อไปค่ะไปดูอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการขนส่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นแพขนานยนต์หรือว่าเรือบรรทุกสินค้านะคะ ในที่นี้จะเน้นเป็นเรือบรรทุกสินค้าแล้วกันเนาะ ข้อดีของมันนะคะก็คือเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยเราจะใช้ในการขนส่งระยะทางไกลๆเช่นข้ามทวีปเลย ส่งออกจากประเทศไทยนะคะไปสหรัฐอเมริกาไปอังกฤษ หรือแม้แต่ไปแอฟริกาไปเซาท์อเมริกาอะไรก็ได้นะคะสามารถขนส่งได้ในระยะทางไกลนะคะเมื่อเราคิดเป็นต่อระยะทางต่อต้นทุนแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยยอมรับได้นะคะ ขั้นตอนพวกนี้เวลาขนส่งนะคะจะขนส่งได้ทีละเยอะๆเนาะเพราะไหนๆไปไกลแล้วเนี่ยก็ต้องขนไปได้เยอะๆด้วยนะคะเหมาะสำหรับการขนส่งที่ เอ่อจะต้องไปในที่ที่ดินแดนไกลโพ้นแต่อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะการขนส่งอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์นะคะหรือบางครั้งอาจจะเป็นเดือนเลยเพราะว่าการเดินทางด้วยเรือเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางจาก เอ ไป บี โดยตรงนะคะเขาต้องมีการแวะ station ต่างๆระหว่างทาง เช่นถ้าเราอยากจะส่งไม้นะคะจากไทยนะไปจีนตอนบนนะคะอาจจะต้องมีการแวะผ่านฮ่องกงแวะผ่านเกาหลีญี่ปุ่นก่อนกว่าจะขึ้นไปจีนตอนบนได้เนาะมันก็จะเสียระยะเวลาตรงนี้นะคะไปประมาณหนึ่ง การที่จะขนส่งด้วยระบบนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยรถบรรทุกนะคะไม่ว่าจะก่อนและหลังอีกหนึ่งทอดทำให้เกิดคอสที่เรียกว่าเป็น double handling นะคะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมา และการขนส่งด้วยเรือบรรทุกสินค้านะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยทักษะของการบริหารจัดการเวลาเพราะอะไรนะคะเวลาที่เรือเทียบท่าหนึ่งครั้งนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบรรทุกของได้ไม่เต็มลำคุณจะเสียค่าปรับนะคะและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณขนไม้หรือขนสินค้าเกินระยะเวลาที่เขากำหนดคุณก็จะโดนค่าปรับอีกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งค่าปรับนี้มหาศาลมากเนาะเพราะฉะนั้นทักษะในการบริหารจัดการเวลาเนี่ยจะต้องยอดเยี่ยมเลยนะคะ นี่ปัจจัยนะคะเวลาที่เราจะดูว่าเราจะเลือกใช้ระบบการขนส่งรูปแบบไหนดีเพราะมันมีเยอะมากนะคะเราก็จะดูเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะอันไหนเหมาะกับเราเนาะระยะเวลาเราต้องการเร่งรีบแค่ไหนนะคะในการขนส่งสินค้านะคะการขนส่งแต่ละครั้งต้องการปริมาณมากน้อยเพียงใดนะคะระยะทางใกล้หรือไกลนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นในการขนส่งนะคะ อันนี้เป็นสิ่งปัจจัยที่เราต้องดูในภาพรวมทั้งหมดเนาะเราจะไม่ดูด้านใดด้านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือกมีเยอะมากเราต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะ